คือนี่กำลังจะนอน แล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาจะนอนก็ต้องฟังเรื่องผี และเรื่องผีฮิตฮอตที่ฮอตมากนั่นก็คือเรื่อง ทำไมดูเป็นคนดีจังของคุณปอยที่ไปเล่ากับ The Ghost แล้วในคลิปเนี่ยมันมีเสียงประหลาดแทรกมา เสียงประหลาดแทรกมา ทุกคนก็ลงความเห็นเลยว่ามันคือเสียงผีปีศาจต่างๆ เสียงลี้ลับเสียงอะไร บอกว่า เอามันมา แทรกมาในคลิป แล้วมันแทรกจริง ฟังไหมอ่ะ เปิดให้ฟัง
เราไม่ได้โดนสื่อหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบว่าเขาอะ อยู่กับคุณแม่เขาสองคน
เธอขนลุก ขนลุกเลยขนหัวลุกเลย ได้ยินป่ะ เอามันมา โอ้ น่ากลัวมาก ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนาทีที่ 15:03 ถึง 15:10 ประมาณเนี้ย ไปลองฟังดูนะ เอามันมา แล้วจะบอกให้ เธอ ฉันเคยดูดวง กับหมอดูคนนี้แหละ หมอดูคนนี้เลย ในตอนนี้นะ ในเน็ตเขาก็บอกว่าจะต้องล้างแค้นหมอดูกันแหละ จะล้างแค้นหมอดู จะเอาสรรพากรไปลงหมอดู คนเขาก็บูลลี่กันไง บอกว่าสรรพากรจะกล้าลงหรือเปล่า เพราะว่ากลัวหมอดูจะทำของใส่ <laughs> จะทำของใส่สรรพากรนะ อ๋อ เธอไปฟังสิ มีเสียงผีเสียงอะไรนะ แปลกๆใหม่ๆ